กำลังจะเดินทางไปงานแข่งขันชิงแชมป์โลก FIFA Online สาม ที่เกาหลีฮะ Korean Air เราขึ้นเครื่องครับ
ครับผม
อยู่เมืองไทย ตอนนี้แบงค์เมมโมรี่ทำตั๋วหายนะ
ใช่ครับโดนกักกันในประเทศอีกสักสองสามชั่วโมง
ยังไม่ทันออกนอกประเทศนะ หายแล้ว อีกสองชั่วโมงจะถึง ยังไม่ได้นอน
วันนี้เรามีข้าวต้มออมเล็ตแล้วก็ไก่กับข้าวรับอะไรดีคะ
เอาไก่
ไก่ค่ะ
ครับผม
식사를 닭고기
คะ
ถึงแล้ว
ขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของสายการบินเกาหลีเป็นสมาชิกของสกายทีม
ตีห้าห้าสิบแปด
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้มีโอกาสบริการทุกท่านอีกค่ะ
ไม่ได้นอน
สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและ
นะ มีเรื่องเล่าครับ โคตรง่วงตั้งแต่ขึ้นเครื่องมา แต่คนข้างๆแม่งปากเหม็นมากไอสัตว์หลับไม่ได้โอ้ จริงจัง หลับไปประมาณ ประมาณสามนาทีอ่ะก็จะมีกลิ่นโชยมาละ นะสามนาทีมีกลิ่นโชยมากลิ่นโชยมากลิ่นโชยมาตลอดไม่ไหว โอ้ ได้กระเป๋าครบแล้วครับ
ยังไม่ครบครับ
อ้าวขาดเหรอครับ
ยังขาดหนึ่งครับ
ขาดหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้ผ่านตมมาไวมากไม่เหมือนบางคนใช่ป่ะ
ใช่เขาเขาเขาผมบอกผมบอกเขาแล้วว่าให้เขาซ้อมทำหน้าให้เหมือนพาสปอร์ตเขาไม่ยอมทำ
นะก็เลยโดนถามเยอะ
ใช่ผมผมผมซ้อมเลย
ไม่ใช่ว่าตอนตอนพี่น้องเข้ามานี่พี่แว่นพี่แว่น อยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ก่อน ปรากฏว่าเขาไม่ถามอะไรเลย คือไม่โดนไม่โดน คนซวยอยู่นี่
ตัวอยู่นี่
ทายทายทายหน่อย
แต่ว่าตอนเย็นมาส่งโรงแรมใช่ไหมคะ ถึงแล้วครับผมเมอร์เคลเมอร์เคียว เมอร์เคียวแกรนด์แอมบาสเดอร์ที่กังนัมกังนัมเป็นย่าน เศรษฐกิจของ ของกรุงโซล ครับผมเป็นย่านกังนัมอันโด่งดังบางคนอาจจะรู้จักในนามกังนัมสไตล์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ คนเยอะดี
นะครับแบบอย่างไฮโซเลยนะ อยู่ในกลางเมืองแบบเนี้ย
ให้ดู บรรยากาศโรงแรมนะฮะโรงแรมของที่นี่ ค่อนข้างหรูหราแต่เล็กนิดนึงนะฮะ ทางเข้า อันนี้เอาไว้แปะการ์ดนะฮะแล้วก็เปิดประตู เป็นระบบดิจิตอลหมดนะฮะ Do not disturb ให้ทำความสะอาดห้องอะไรพวกนี้ มีนาฬิกาปลุก นะ ปิดประตูก่อน ซ้ายมือ เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะฮะ Hello พี่แว่นเอง ห้องน้ำครับ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้า เปิดมาเป็นห้องน้ำ ปึ๊บ ปึ๊บไม่มีอะไรฝักบัว ปิดไปนะ อ้าว พี่แว่นไปชนเดินชนประตูครับ เพอเพอร์เฟกเลยตื่นแล้วว่าจะถ่ายตอนหลับซะหน่อย
เออไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทัน
ได้ยินหมดแล้วครับ
โอ้ไปไปเดินชนประตูตั้มเลยเมื่อกี้ก่อนออกไป ก็
อ่าดีครับห้อง มีครบทุกอย่างครับแต่ว่าเล็กนิดนึง
เล็กไปนิดนึงเนาะแค่เอากระเป๋าวาง
ใช่
วางสองใบก็เต็มละ
ครับแต่ทุกอย่างก็โอเค
อันนี้ มีบอลให้ดูนะน่าจะเป็นเมื่อคืน ห้องก็โอเคนะ พี่แว่นก็รอ ไอ้นี่ตัดวิดีโออยู่แล้วก็รอฟีฟ่าเปิดเซิร์ฟครับ อ้าวอัพฟีฟ่าเปิดแล้ว อัปเดตเวอร์ชันนะฮะดูว่าจะมีอะไรใหม่ๆบ้าง ย่านกังนำนี่พี่แว่นเปิดให้ดูข้างนอกว้าวก็เป็นย่านถ้าเป็นบ้านเราก็จะเหมือนสีลม สาทรสีลมผู้หญิง ผู้หญิงแต่งตัวชุดทำงานแต่งตัวดีๆหุ่นหน้าเสีย หุ่นนี่ตีตุด นี่อย่างนี้เลยนะหุ่นนะฮะ ก็ อารมณ์เหมือนสีลมบ้านเรานะครับผมวันนี้ อีกภารกิจก็คือจะไป draft ตัวที่อ่า ที่ Nexon Arena นะผมอยู่ใกล้ๆเขาบอกว่าเดินทางจากโรงแรมไปประมาณสิบห้านาทีนะฮะก็ เดี๋ยวพี่แว่นถ้ามีโอกาสพี่แว่นจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูกัน นะผมว่ามันเป็นยังไง Nexon Arena Nexon Esports Stadium ครับ Entrance ดูป้ายโฆษณาเขา ปึ๊บ Nexon แล้วก็ Sport ที วี Games ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วยังยังไม่เคยลงมานะว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ก็ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
เดินลงไปสองชั้นแล้วฮะตอนนี้
อยู่ใต้ดินนะสำหรับเอ็กซอน
นะฮะตอนแรกพี่แว่นนึกว่าอยู่บนตึก
แต่ไม่ว่าอยู่ใต้ดินเหมือนกัน พอมาถึงก็จะเป็นจุดโชว์ของ
อ่าเดี๋ยวหมุนกล้อง อืม ห้องแข่งขันจะเป็นการแข่งขันสองวันแรกนะฮะ ตรงนี้นี่ฮะกราฟ แล้วก็จะมีที่นั่งให้ดูข้างหลัง เดี๋ยวพี่แว่นไปดูมุมหน้าตรงนะฮะมุมหน้าตรง นี่ฮะ ว้าว สวยงามมุมนี้
해주셨으면 좋겠습니다. 그럼 지금부터 본, 어, 본격적으로 여러분들이 추첨을 하기 위한 순서를 추첨을 하도록 하겠습니다. 일단은 가장 먼저 베트남 선수부터 한 분만 나오셔서, 네, 타이틀 한 분만 나오셔서 네, 와주시고, 자, 두 번째로 베트남 선수단이 뒤쪽
เอาเว้ยเอาเว้ย
ดับกันมันดับกันมัน
นี่นี่นี่เลือกไปแล้วนะครับ สู้สู้สู้เรื่อง draft ก็สู้
ปกติฟีฟ่าภาคเก่าอะ
ครับ
draft ไหม
ไม่ draft ใช้ทีมชาติไทย
อืมได้อีกอารมณ์นะพี่ว่าพี่ว่าโอเคนะ
สู้ไม่ได้
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงการ draft แบบเนี้ยมันจะอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ
แต่ถ้าแบบนั้นสู้ไม่ได้
선수의 능력치가 좋고 많은
공구 아넬카.
공구 시즌 아넬카 인도네시아 선수분들이 지명을 해주셨습니다. 네, 그리고 바로 베트남 선수분들 지명을 해주세요.
야야 두레.
야야 투레. 야야 투레. 네. 시즌은 네, 십삼 시즌 확정 지으시겠습니까? 네, 오케이라고 합니다. 두 번째로 베트남 선수단.
이콩 디아비.
디아비. 자, 디아비 선수를 십 시즌.
네.
텐.
네.
자, 십 시즌 디아비.
I just want, just want, just want.